สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Bewon Lighting นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับหลอดไส้วินเทจนะครับอ่าตัวนี้เป็นไส้วินเทจ LED นะครับ รุ่น จี เก้าห้า เอช นะครับอ่าหกวัตต์นะครับหกร้อยลูเมนนะครับ ตัวนี้ขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ใช้กับไฟบ้านได้เลยนะครับ อ่าสามารถรีไฟได้นะครับสำหรับหลอดวินเทจรุ่นนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ไส้จะเป็นรูปทรงหัวใจนะครับ อ่าทำเป็นรูปหัวใจนะครับ ใช้กับขั้ววินเทจนะครับ หรือว่าขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ทั่วไปได้เลยนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแสงกันนะครับ แสงจะเป็น สองพันเจ็ดร้อย เค นะครับสำหรับหลอดวินเทจ ของ Bewon รุ่นนี้นะครับ อ่า จะเป็นรูปทรงหัวใจนะครับ สามารถรีไฟได้นะครับ อันนี้เปิดสุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆดีมลงนะครับ เห็นเป็นทรงหัวใจนะครับ สวยงามมากนะครับ ดีมจนเห็นไส้เรืองๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ หลอด วินเทจไส้หัวใจนะครับ รุ่น จี เก้าห้า เอช นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Bewon ทั่วประเทศ พบกับสินค้าดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ